นุก วันตัวบ่ได้ไปกินปลานะกู บรรยากาศนี่ดีปลาหวานหวานหน่อยกูได้หลายของนี่
ซิวนี่สุดยอด
ครับ ครับ
บ่ได้ไปน้ำแล้ว ซุ่มเจ้าก็ได้ไปเนาะ แต่ว่าคันมือหลังกันไปก็บ่ต้องถ่ายรูปลงคันบ่บ่อยากคิดสิชวนเฮาน่ะ
ไม่เอา
ก็บ่ต้องถ่ายรูปลงข่อยบ่ได้น้อยใจหยังดอก ข่อยก็รู้อยู่ข่อยติดงานข่อยบ่ได้ไปนำเขาดอก โดนเทียนน่ะข่อย เขาไปหาปลาน่ะข่อยบ่ได้น้อยใจหยังดอกไอ้ แต่ว่าก็คันบ่อยากชวนก็บ่ต้องถ่ายลงเฟซ บ่ต้องมาถ่าย ว่าถ่ายคนเดียวอยู่คนเดียวยังบ่ต้องถ่ายข่อย
แต่ว่ามีคนกินหัวตัวได้ล่ะ
บ่
ถามหาอยู่
คิดฮอด
ถามหาอยู่ดิ
คิดฮอด
บอกความนี้
คิดฮอดเขากับทักเอิ้นข่อยแล้ว ข่อยบ่ได้น้อยใจดอกไอ้ข่อยมาเขาไปถามเขาเด้อ
น้อยใจน้อยใจ น้อยใจ
ทุกคนครับเดี๋ยวผม เพื่อนเพื่อนมันอยู่ข้างหลังหมดเดี๋ยวผมกระปายจะแกล้งมันผมจะเบรกแรงๆให้มันหัวสัก เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาเลยไหม
เอาเลย
โอ้ไม่ได้ว่ะ แรงสุดแล้วแหม เดี๋ยว
ไปอีกไปด้วย
ไปไหนไปไหนไหม เล่นก็ได้เนี่ย
โอเค เอาทำอะไรเนี่ย
เปิดแอร์
เอาเปิดเปิดเอ้ย
หาแอร์ก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เปิดยังไงวะแอร์ไหม
อ้าวนี่ไงช่องแอร์
เออเนี่ยมันนี่ช่องแอร์อยู่นี่มันต้องเปิดได้ดิ
เอาลองเปิดดูอย่างนี้ ปลาไอ้เขียว ไม่น่าจะรอด
ว่ามันน่าใจหรอ
เปิดวิทยุเลยเนี่ย นี่ที่ใส่แผ่นเพลงเลย
รู้สึกกลัวที่มีน้ำตา แค่มองใบไม้ที่ร่วง
เอ้า ฟังเพลงด้วย ฟังเพลงอยู่
รู้สึกว่า